ว่าหล่อเลือกได้ รวยเลือกก่อน แต่คนฉลาดเขาเลือก Leader S ค่ะ คุณต้องใส่ไฟหน้าก้างปลาตัวนี้ อัปเกรดไปค่ะ เป็นล้อ ยี่สิบ นิ้วนะคะ แล้วทรงก็ปรับแต่งอยู่ที่ Customize ที่ร้านนี้เลย เพราะว่า Fortune ต้องโหลดใช่ไหมหรือออกค่ะทำเป็นหนังนะคะ ทุกตำแหน่งที่ยังคุ้มอยู่ไหม ถ้าคุณซื้อ Fortuner Leader รุ่น S เวลานี้ค่ะ ราคานะคะหนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เทียบกับท้องตลาดแล้ว จะบอกว่า Fortuner แข็งมาก ๆ ค่ะ ยังครองแชมป์อันดับหนึ่ง แล้ววันนี้ทำราคารุ่นใหม่ล่าสุด แล้วก็ improvement มาในปลายปี สองพันยี่สิบห้า นี้ ให้ออปชั่นอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมายเพิ่มเติมมาในราคาเดิม หนึ่งสองสามเก้า ท่องไว้ค่ะ แต่ด้านหลังของคุณ ไม่ใช่ราคานี้เพราะว่าเขาไปแต่งเป็นตัว หนึ่งเก้าแปดเก้า เขาไปแต่งเป็น GR Sport นะคะ ประหยัดไป เจ็ดแสนห้าหมื่น ได้ Leader ได้ Fortuner ได้ เจ็ด ที่นั่งที่ทนทาน เครื่องยนต์ดีเซลที่ทนมาก ๆ แรงมาก ๆ ขับได้ทั่วประเทศไทยนะคะ แข็งโป๊กนะคะ ยังอยู่ค่ะ ถ้าใครอยากได้วัยรุ่นสร้างตัวดูคันนี้ให้จบเลยค่ะ ว่าเมย์จัดอะไรให้บ้าง แล้วก็ แปลกสถานที่ใช่ไหมเมย์อยู่ที่ Customize นะคะร้านตกแต่งอัปเกรดรถยนต์นะคะ Toyota Fortuner Toyota Revo ไปเป็น GR แล้วก็รุ่นต่างๆ ที่อัปเกรดแปลงโฉมในออปชั่นของศูนย์แท้นะคะ แล้วก็วันนี้มาดูกันว่าคันนี้จัดอะไรไปบ้าง ยืนนิ่ง ๆ อยู่ในราคาเดิมแต่เพิ่มเติมออปชันพิเศษมาให้นะคะ ที่เพิ่มเข้ามาเลยโดยที่ไม่เพิ่มเงินลูกค้า แม้แต่สตางค์เดียวนะคะ Blind Spot Monitor มาแล้วค่ะ Rear Traffic Cross Alert มาแล้วค่ะ อาร์ ซี ที เอ เอฟ ซี ดับเบิลยู มาแล้วนะคะ ระบบช่วยเตือนระยะห่างระหว่างคันหน้ามาแล้วค่ะ ที เอ็ม เอ็น นะคะระบบเตือนนะคะ เมื่อรถคันหน้าเคลื่อนตัวมาแล้วค่ะ ทั้งหมด สี่ อย่างนี้ที่เพิ่มเข้ามาในรุ่น Leader S แต่ตัดสีที่ขายดีน้อยออกไปก็คือตัดสีแดงออกไปนะคะ แล้วก็ตัดสีน้ำเงินออกไป ตอนนี้จะเหลือผลิตเพียงแค่สี่สีเท่านั้นนะคะ คือขาวมุก สีดำนะคะ สีเทาดำแล้วก็สีบรอนซ์เงิน วันนี้คุณอยู่กับ Platinum White Pearl ค่าสีพิเศษเพิ่ม หนึ่งหมื่นสองพัน บาท เป็นสรุปราคาคันนี้เลยที่ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ จบแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าอยากดาวอะไรเท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่เมแต่งให้เป็น GR Sport แบบนี้มี detail อะไรมั่งมาดูกันนะคะ อย่างแรกนะคะ Fortuner คุณต้องแสดงสัญลักษณ์ค่ะ Fortuner เป็น Emblem นะคะของศูนย์ Toyota ค่ะ อัปเกรดโลโก้จากเป็นโลโก้โครเมียม เพิ่มมาเป็นโลโก้แก้วนะคะ ให้ตรงรุ่นกับตัว GR Sport ค่ะ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ ดวงตาค่ะลูกค้ามันเป็นหน้าต่างของหัวใจอยู่แล้วใช่ไหม คุณดูนะ ถ้าคุณอยากตาสวยๆ ตาเด่นๆ คุณต้องใส่ไฟหน้าก้างปลาตัวนี้ ซึ่งเวลาที่เปิด Daytime เวลาแสงไม่มี เขาจะออกลูก แอล อี ดี ก้างปลานี้เลย และพิเศษเลยในไฟหน้าก้างปลาที่เมย์ตกแต่งให้ เขาจะมีไฟนะคะ วิ่งตรงตำแหน่งนี้ที่เป็นไฟเลี้ยวด้วยสวยงามเลยนะคะ ใส่เข้าไปตรงรุ่นไม่ต้องแปลงปลั๊กเสียบใส่สวิตช์ต่อให้ถูกต้อง ปรับตำแหน่งไฟหน้าสูงต่ำได้นะคะ เท่ๆ cool ๆใส่แล้วหล่อแบบนี้เลย ไฟหน้าไปแล้วโลโก้ไปแล้ว แล้วก็แปลงทั้งหมดด้านหน้านะคะ จะเป็นกันชนทรงของ GR Sport ซึ่งดูดุดูเท่กว่าเดิมนะคะ ตัวกันชนเนี่ยเราเปลี่ยนใหม่ทั้งแผงเลยเป็นแผงบังลมนะคะ เป็นดำเงาทรง GR นะคะ สวยงามมากๆ ไล่เข้าไปด้านข้าง คุณก็จะเจอกรอบไฟตัดหมอกตรงรุ่นของ GR Sport แบบนี้นะคะ คุณดูเพลท GR เป็นของแท้หมดเลยเมเบิร์กของศูนย์แท้ทุกชิ้นนะคะ ดูไม่ต้องทำสีงานเบิกสีตรงมาเลยนะคะ เป็นสีดำเงา เพราะตอนนี้เขาฮิตกันมาก ๆ ที่เอา Leader S เนี่ยมาเติมเป็น GR นะคะ แบบนี้หนวดก็ตรงรุ่นเลยใส่หนวดดำให้มันคุมโทนให้มันเท่แบบนี้ค่ะ ดูด้านหน้า ทั้งหมดของรถยนต์คันนี้ แค่นี้ก็จากล้านสองสามเก้าไปเป็นล้านเก้าค่ะ โดยที่ตั้งใจทำแบบนี้เลยนะคะ นี่คือข้างหน้า แล้วสเปคของตัวช่วงล่างของรถคันนี้ ล้อในรุ่น S มาให้เพียง สิบเจ็ด นิ้ว อัปเกรดไปค่ะ เป็นล้อ ยี่สิบ นิ้วนะคะ วันนี้ลูกค้าเลือกล้อ ยี่สิบ ของแบรนด์ Oasis ตัวนี้ค่ะ เป็น Dubai Spirit นะคะ สวยค่ะลูกค้าล่าสุดที่เขาออกแบบมา เขาบอกเลยว่ากำลังฮิตเลยนะคะ คุณดูเส้นสายทำสีดำเงาแบบนี้นะคะ เป็นเส้นวายชิดขอบแล้วก็ใส่ยางนะคะ all terrain ค่ะ เพราะว่าเดิม Leader S ให้ all terrain มาเราจัดดีเซนตินะคะ all terrain ค่ะ สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ ยางไทยลายสวยๆ ดูดูๆแบบนี้ แล้วทรงก็ปรับแต่งอยู่ที่ Customize ที่ร้านนี้เลย เพราะว่าทรง Fortuner ธรรมดานะคะ ถ้าขับดีเขาบอกว่า Fortune ต้องโหลดใช่ไหม เราโหลดด้านหน้าไป หนึ่ง นิ้วครึ่ง ด้านหลังไป สอง นิ้วด้วยสปริงนะคะของ วาย เอส เอส สปริงชั้นดีเลยนะคะ เวลาที่การขับรถคันหนึ่งเนี่ย ถ้าไม่ตกแต่งใช่ไหมใส่ล้อแม็กเข้าไปในการโค้งก็อาจจะมีการโคลงเคลงบ้าง แต่เวลาที่เปลี่ยนสปริงทำให้รถมันเตี้ยลงแล้วเนี่ยเข้าโค้งคุณมั่นใจเลยว่าไม่โคลงเคลงแน่นอนแล้วสปริงนะคะ เป็นสปริงที่ดีไซน์มาให้เส้นสปริงอะขดหนากว่าของโตโยต้าเดิมด้วยนะคะ ได้ทรงแล้วยังได้ความหนึบความนุ่มในการขับขี่ได้ด้วยนะคะ ด้านหน้าด้านหลังใส่สปริงของ วาย เอส เอส เข้าไปค่ะ ถ้าคุณขับ Fortuner อยู่แล้วอยากได้ทรงแบบนี้ที่เขาเรียกกันว่าทรงวัยรุ่นดูไบนะคะก็ต้องมาที่ Customize จัดสปริงไปไม่ต้องยุ่งกับโช้คค่ะ ใส่สปริงคู่หน้าใส่สปริงคู่หลังก็จะได้ทรงนี้แล้วที่นี่จัดทรงนะคะ ติดตั้งตั้งศูนย์ให้อย่างดีนะคะ แล้วก็หลบมุมองศาของตัวซุ้มล้อแบบนี้ด้วยคุณดูนะ ใส่ล้อ ยี่สิบ โหลดไปด้านหน้า หนึ่ง นิ้วครึ่ง เลี้ยวแบบไหนให้ล้อไม่ติดและรถยังขับดีตั้งศูนย์ได้ตรงอยู่ก็ต้องที่ Customize แบบนี้นะคะ สังเกตเลยว่ารถคันนี้ทรงแบบตึงมากๆ นี่เลยด้านข้างของตัว Leader S i Sport ที่บอกว่ามีในปลายรุ่น สองพันยี่สิบห้า มีมาแล้ว แล้วเมย์ก็เติมนะคะให้ดูหรูหราด้วยคิ้วโครเมียมแบบนี้ค่ะ สวยงามมากๆ ใส่ Kevlar มือจับใส่กันสาดนะคะ แค่นี้ก็พอแล้วไหมอ่ะเขาบอกว่าหล่อเลือกได้รวยเลือกก่อน แต่คนฉลาดเขาเลือก Leader S ค่ะ เพราะว่าเขามาเติมแต่งได้โดยไม่ต้องเสียดายอะไรเลยค่ะ วันนี้เมย์รื้อด้านหลังออกนะคะ คาดเอวเดิมที่เป็นของ Fortuner เรามาใส่ระบบรุ่นที่มีไฟ มันเท่มันดีกว่าเดิมเพราะเวลาเบรกเนี่ยไฟเบรกติดพร้อมกับไฟคาดเอวตัวนี้ที่สำคัญสวยด้วยนะคะเขาเป็นของที่ผลิตจากประเทศไทยนะคะเพราะฉะนั้นการติดตั้งเนี่ยติดตั้งได้โดยตรงนะคะไม่ต้องแปลงสายไฟใดๆเสียบได้เลยค่ะลูกค้าแล้วก็มีการรับประกันอยู่หนึ่งปีด้วยนะคะด้านหลังที่เพิ่มเติมเข้ามาก็เป็นโลโก้แก้วนะคะในรุ่นของตัว Fortune ตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นตัว จี อาร์ เขาจะใส่โลโก้แก้วกันสวยๆแบบนี้แล้วท้ายสุดด้านหลัง scuff plate ค่ะลูกค้า scuff plate ที่เติมมาให้เนี่ยมันดียังไงมันดีตรงลูกค้ามารอใครอ่ะก็สามารถมานั่งด้านหลังแบบนี้ได้เลยโดยที่ไม่ทำให้ตัวรถของคุณเป็นรอยนะคะมันดูสปอร์ตด้วยเพราะว่ามันเป็นสีดำลายแบบนี้นะทรงด้านหลังที่เราโหลดไปก็ทำให้ รถมันดูดีดูเท่มากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ท้ายในรุ่นนี้ลูกค้าเขาเป็นระบบโช้คอัพแบบนี้ค่ะในรุ่น S ก็เปิดปิดสบายเลยนะคะไม่เติมนะคะถาดท้าย Fortuner ไว้ให้ลูกค้าใช้งานมองจากด้านหลังคุณดูคุณซื้อรถยนต์ราคานี้แต่คุณได้ครบแบบนี้เลยนะคะได้ความกว้างได้อเนกประสงค์นะคะแล้วก็ได้ตกแต่งแบบ จี อาร์ Sport แบบนี้ด้วยนะคะด้านหลังนะคะเราเติมค่ะ สเกิร์ตชิ้นหลังทั้งชิ้นเลยที่เป็นทรง จี อาร์ Sport นะคะทำสีดำเงาแบบนี้ให้มันเห็นว่ามีฟินนะคะมาปิดท้ายของ Fortuner ที่เขาชอบโชว์ยางอะไหล่ใช่ไหมไม่ต้องโชว์แล้วด้านหลังแบบนี้ค่ะดูเท่มากๆเลยใครขับรถตามหลังคุณนะคะก็จะงงนะอันนี้ Leader หรือ จี อาร์ หรือเขาแต่งอะไรด้านหลังมันถึงสวยว่ะ Fortuner คันอื่นแบบนี้นะคะสปอยเลอร์มีมาให้ในรุ่นนี้แล้วนะคะดูเซ็ตดูทรงต่างๆนะคะแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูภายในของรถคันนี้ว่าคุ้มค่ามากแค่ไหนค่ะภายนอกก็ว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วนะรถเจ็ดที่นั่งอ่ะคุณแล้วก็ขายดีมาตลอดแบบนี้นะคะก็พิสูจน์ในช่วงล่างในความแข็งแกร่งในความคุ้มค่าในเครื่องยนต์ของรถมาแล้วมาดูภายในว่าจ่ายหนึ่งสองสามเก้าเนี่ยที่มันเท่ากับรถไฟฟ้าเลยเนี่ยที่เขาซื้อๆกันเนี่ยได้อะไรบ้างมา ภายในนะคะเดิมๆในรุ่นนี้เนี่ยเขาดีไซน์มาให้เป็นสีดำนะคะดูสปอร์ตแต่ว่าเขาให้เบาะผ้ามานะคะเมรื้อออกค่ะทำเป็นหนังนะคะทุกตำแหน่งที่นั่งเลยนะคะอ่ะคุณมาดูเบาะของคนขับนะคะหัวหมอนเป็นทรงสปอร์ตนะคะแล้วตัวเบาะเมย์เลือกเป็นสีดำแล้วเดินด้ายสีแดงนะคะให้เกิดความคงทนค่ะคู่หน้าเลยแบบนี้แล้วทุกตำแหน่งที่นั่งเลยดูเรื่องเบาะกันก่อนเนอะค่อยไปค่ะต่อมาภายในนี่เลยสัญลักษณ์ Fortuner ยังอยู่แบบนี้นะคะแผงประตูดีไซน์แบบนี้เลยแล้วก็ เวลาที่ขึ้นรถยนต์ Fortuner นะคะคุณไม่ต้องไปเอื้อมคำตรงนี้นะ ที่จับเขาอยู่ตรงนี้ค่ะเขาพับขึ้นแบบนี้ค่ะขึ้นมาค่ะ ในผู้โดยสารนะคะ ตอนกลางกว้างมากๆแล้วก็จะมีแอร์ตรงตำแหน่งของที่นั่งผู้โดยสารเลยนะคะตัวแอร์หลังคุณสามารถปรับพัดลมนะคะได้จากตรงนี้ด้วยหรือจะปรับโหมดออโต้ได้จากตรงนี้เลยนั่งสองคนนะคะเขาก็ไม่ตัดออกนะคะตำแหน่งนี้ยังอยู่ค่ะที่วางแก้วนะคะของผู้โดยสารค่ะโอ้โห เท่มาก แล้วเขาดีไซน์ช่องแอร์มาให้ตรงตำแหน่งของที่นั่งทุกที่นั่งเลย แถวหลังก็มี เพราะฉะนั้นคุณได้รถที่เหมือนกับรุ่นท็อปทุกๆอย่าง แต่ภายในเรามาเติมให้แบบนี้ค่ะ นี่เลยตัวแปลงไฟนะคะ แล้วก็ปลั๊กไฟเสียบได้จากตรงนี้เลย เวลาทำเบาะหนังให้แล้วเนี่ย ตัวแขวนของโตโยต้ายังอยู่กระเป๋าเก็บเอกสารยังอยู่ แล้วเรามาดูเบาะที่นั่งด้านหลังปกติที่เขาทำเบาะหนังฟอร์จูนให้เนี่ยเขาทำแค่สองตัว แล้วเบาะแถวที่สามนะคะ พิเศษทำเองไงก็เลยเติมให้ค่ะ เมเติมหนังให้กับลูกค้าด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ บางคนบอกว่าแถวที่สามไม่ต้องทำหรอก ส่วนมากเขาจะบอกลูกค้ากันแบบนี้ เพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์แต่ไม่จริงค่ะ ถ้ามีแล้วก็ต้องได้ใช้ประโยชน์ใช่ไหมเผื่อไว้ว่าเผื่อลูกค้าเนี่ยจะต้องการบรรทุกผู้โดยสารแถวหลังเขาจะมีเบาะหนังนั่งสบายแบบนี้ค่ะ หัวหมอนเราก็ทำให้ด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญเบาะหลังของ Fortuner สามารถเอนนอนได้ด้วยนะคะ เรามาดูที่ลงรายละเอียด detail ให้อีกนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะโช้คประตูด้านหลังนะคะ เปิดง่ายๆแบบนี้เลยมีคนบอกว่าเปิดยาก คุณเห็นในคลิปนี้ไหม <laughs> เปิดง่ายมากๆ นี่เลย detail สุดท้ายที่เมย์เติมให้ปกติถ้าทำเบาะหนัง เขาจะทำให้เพียงแต่ด้านหน้าอย่างเดียว เพราะว่ามันจะทำยากในในเบาะสุดท้ายนะ แต่เมย์เลือกเป็นหนังทั้งหมดค่ะ ในการใช้งานของลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ว่าจะเสื่อมสภาพง่าย แล้วเวลาแขวนหรือพับเก็บก็ทำได้ง่ายเหมือนกับคุณใช้เบาะเดิมเลยนะคะ ไม่ได้ทำให้พื้นที่มันเสียไปค่ะลูกค้า อย่างที่บอกเราเลือกเป็นนะคะ เราเลือกเฉพาะสิ่งที่เราชอบ ยังคุ้มอยู่ไหมอะตอบตัวเองได้หรือยังว่าซื้อ Leader S กับเมย์ตอนนี้ คุณได้ราคารถที่ถูกใจมากๆ คุณได้เครื่องยนต์ที่เขาพิสูจน์มาแล้วว่าทนทานนะคะ แล้วคุณได้การตกแต่งแบบที่เราเลือกเองตามสไตล์ของเรานะคะ เอาที่ชอบนะคะ งบประมาณที่ใช้ในคันนี้ไม่ถึง หนึ่งแสนที่ลูกค้าเพิ่มมาที่เหลือไม่แต่งเติมให้ครบทั้งหมดนะคะ อยากได้แบบนี้ก็โทรหาเมย์นะคะ เบอร์เดียวกับที่ร้าน Custom ไมนะคะ หรืออยากจัดทรงรถ Fortuner นะคะ เปลี่ยนช่วงล่างมีรถรุ่นเดิมอยากแปลงให้เป็น จี อาร์ Sport ก็มาที่นี่ไม่ได้ทำแค่ Fortuner นะทำ Revo ทำทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะ โช้คช่วงล่างชุดแต่งระบบไฟฟ้า ออปชั่น Accessory โฟร์ Wheel ต่างๆ ทั่วประเทศไทยนัดมาจองคิวกันได้นะคะ ที่นี่มีบริการครบวงจรนะคะ ลูกค้าเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง เก้า แปด เก้า เก้า สาม เก้า นะคะ ไลน์ แอดที่ร้านนะคะ Custom Z ค่ะ คุณกดแอดนะคะ แล้วก็พิมพ์ Custom Z ก็จะเจอแอดมินตอบเช็คราคาโปรโมชั่นกันได้ ส่วนสนใจรถยนต์ใหม่นะคะ ที่ ไลน์ แอดรถโตโยต้านะคะ พิมพ์แอดรถโตโยต้าเหมือนเดิมค่ะ TikTok เมย์ โตโยต้านะคะ Facebook เซเมสายเปย์โตโยต้าค่ะ ช่อง YouTube รถโตโยต้าที่คนดูอยู่กดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ คลิปใหม่ไม่ได้ลงบ่อยๆนะ ติดตามไว้ด้วยจะได้แจ้งเตือน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับรถ FortunerLeader S ราคา หนึ่งสองสามเก้า แต่งให้เป็น หนึ่งเก้าแปดเก้า แล้วเติมภายในให้หรูแบบนี้น่าใช้งานแล้วเจอกันค่ะ